เบิด
มาหุ้งเดี๋ยวเนี้ยเอาดิ
เนี่ย มีสีข้าวดิ
จ้า
นี่ยังมันวะ
ออดปูนั่นน่ะคืออามาให้
มัน
มันปู
เอออันนี้นะสีดำนี่คือว่า
เด็กคือบ่ดำ เอา
นี่
ออดมันออดมัน
คนละอันก็
เอออันนี้สีดำเนี่ย แซ่บจัง
นี่ดิ
จ้ามีแต่คนสั่งเฮ้ยห้อยเขาห้อยคมหลอกกแดงเขาเนี่ย
ห้อยยังก่อนนะ
ปลาที่ต้มรูปเอาหวานจัง แซ่ก่อน
เนี่ย
ไม่ได้แซ่เฮียติ
คุยปลาใหญ่นะใช่บ่เอาเจียวใช่เอาแต่นี่นะคุยกับอ่ะแซ่บจัง
เนี่ยเออ เนี่ยแม่บ่ดิ
เอาเหี่ยวก็เอาวะลูกอ่ะ
เท่าไหร่
20 ทุกอย่างเนี่ย20
อ๋อ 20
เจ้าใส่
บ่แม่น25 30คือเขาอ่ะ
เคียงเลยมั้ย
เฮ้ยบ่ใส่
เจ้าใส่
เอาก็โคตร
เจ้าเอาอันนั้นนี่ใส่บ่หรือว่าต้มแต่มัน
เอา กระเทียมเอาขี้ไข่เอา มันยังใส่อยู่เราทั้งบ่ใส่พริก
ต้ม ต้มคือเฮานะครับบ่
เหี่ยใส่อยู่ซีอิ๊วใส่อยู่เอาชิมเอา
เดี๋ยววื้อ
เดี๋ยวมันแซ่บ
เอาแม่เจ้าเว้าดิ เออ
เอาเคยดมมั้งแม่มันมีกันเพ่น
เอา
พอปะโต
บ่เบ็ดก็บ่แซ่บ
สั่ง
<laughs>
โอ้
เด่นแนวมีมันปูแนวนั่นนะนั่นน้ำข้าวมันคนบ่แม่นน้ำปูนะฮ้อน
เป็น
เอาเจ้ามากันใดล่ะ
แล้วแต่มึงเอาวะ
เอาชีดำเนี่ยกินกับน้ำไหมอะ
ฮึกบ่ล่ะ
โอ้
จ้าฮือ
ทุกอย่าง 20เด้อ
จ้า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  อย่าง20
ก็หูต่ำตายเบิดแล้วนี่ <laughs> หูต่ำตายเบิดแล้ว
เอาโลดหาเฮ็ดยาก นิบบนนี้ ไปหาโลซ้อนเอา
หูต่ำตายแล้วว่าเฮาอะ <laughs> อย่าง20 บาท ไปแล้วครับป้าคนนี้มาขายทุกวันเลยนะครับ ทำเองนะครับทุกอย่าง20 บาท ไปขายต่อแล้วครับ หน่อไม้ น้ำปูแล้วก็มันปูครับ ทุกอย่าง20 บาทนะครับ ไปแล้วครับ น้ำปู เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวชิมดูก่อนครับ โอ้ข้าวหาวะ แม่ข้าวหาอยู่ อุ้ยยังวะ เอาอะไรครับ เดี๋ยวครับ ใส่ได้อยู่ ฮะ ก็ขายอยู่ เอาอะไรครับ กี่บาทครับ น้ำแข็งมือดิ เดี๋ยวเอาน้ำปูป้ายไปให้นะครับ อ๋อ เสียนัด ขับรถดีนะ อย่าชนกัน
กรุณาเลือกบริการค่ะ
ฮะ เอ้า เสียนัด รู้จักดิ ลูกเมียไอ้ซาดนะ
065007458
อยู่ก็โหเนี่ย
กรุณาใส่เงินตามยอดที่ต้องชำระค่ะ
เอาไม้ไปไว้ เดี๋ยว
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เอายัง เดี๋ยวที่สาวก็ อะไรแม่ แม่ 25 ดิ
25 เอา
ฮะ 25 ก่อน 25 เอา
เอา 25 ให้ 25 เอา
เอา 26 มันนี่นะ เดี๋ยวเอาไม้ไปต้มนี่แม่ อ้าว ไว้ต้มก็จะตัดเจียว เอา ก็หาดีไม่จริงเหรอ